I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Lumiair นะครับ ในวันนี้เรามาเล่นคิวเลนในตำแหน่ง ป่านะครับ ก็คิวเลน jungle นะครับผม ในคลิปนี้เป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับ เริ่ม blue นะครับ ไปจบ dark เหมือนเดิม นะครับ ทุกคน ก็เกียวหลังนะครับ ตีหลังมาติดคี100%นะครับสำหรับคิวเลนนะ ตัวโกงไงมันก็จะแบบอย่างนี้แหละ โอเค ต้นเกม ฟาร์มเหมือนเดิม พูดทุกรอบ ฟาร์มเหมือนเดิมทุกรอบ ทิ้งตัวเล็กไว้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อเราจะได้ไปจบ ที่เลน มังกรเล็กได้ดี โอเค โอ้ย first blood วะเอาวะ โอเค นะครับ ก็ไม่ได้เล่นคิวเลนมานานมากนะครับ ล่าสุดผมเล่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปนะครับ โอเค เอา เลส แล้ว ใครก็ดูก็รู้ว่าเอาเลสจะพูดทำไมเนี่ย โอเค เอาอีกตัวนะครับ แล้วเราจะไปจบมังกรเล็กกันนะครับ เอ้ยจีนี่ไม่ได้แดกน้อง เราแดดฟรู โอเคมังกรเล็ก อยู่ในวงครับได้50ครับ เฮ้ยสวย เราแดดเข้าไปเรียบร้อย ได้มา1คิวนะครับ ชวิง เฮ้ย เกียร์มังกรนะครับ โอเค ไม่โดนนะเฮ้ยเราเข้ามานะเรียบร้อยเกี่ยวครับเรียบร้อยฟัน สมัยพุ่งไปปั๊บปั๊บเรียบร้อยที่คีพอดีนะครับแต่ก็เมดช่วยนะครับ โกงเกิน โอเคครับบูต่อนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักนะครับเหนื่อยก็ไม่ต้องพักก็ได้นะครับ พูดอะไรของกูเนี่ย โอเคฟาร์มไป โอเค ก็ผมจะออกเป็น รองเท้าวิ่งเร็วนะครับ เกมนี้เข้าไปชิงเรียบร้อยอีกทีหนึ่งไม่ตายโอ้โหมี passive นะครับ เป็นกระลอกนะครับ เฮ้ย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 ไม่ใช่น้อง เป่าซีซี่แม่งเป่าโปวาร์ป โอ้เมื่อกี้แม่งโปวาร์ปใส่ผมอะผมพอเลย ทีมแก้ด่วนเลยนะโปวาร์ปนะครับ โอเค ได้นี่นะครับ ของฟาร์มแดงนะ ฟิกเกอร์ไม่ใช่พุ่งโทษทีโอเค <laughs> พุ่งนะครับ skill 2นะครับ พุ่งเข้าไปข้างหลังแล้วก็ติดสัญลักษณ์ mark นะครับ โอเค ก็ ulti ก็เป็นแบบล่องหนแล้วก็จะรีเลือดนะครับ ตัวโกงอะจริงๆแล้วอะมันก็คือตัวโกงนั่นแหละ โอเค ต่อไปนะครับ นี่เราขึ้นไปแอปซับบ้างนะ ฟิกเกอร์เรียบร้อย ไม่ใช่ฟิกเกอร์นะครับ ฟัน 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 แล้วผมจะเรียกว่าฟิกเกอร์แล้วกันนะ ฟิกเกอร์ถัง ไม่แรงได้ไง โอเค นะครับมันจะติดสัญลักษณ์ข้างบนหัวอย่างเงี้ยนะครับ สวย สวย มาดิครับ ฟิกเกอร์โอ้โห มันหลบฟิกเกอร์ผมอะมันป่อ ผมไม่ยอมผมไม่ยอม โอเค ปั๊บ เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มเรื่อยๆนะครับก็ฟาร์มเรื่อยๆเพื่อเอาตังค์นะครับ เราจะได้แบก ได้นะครับโอเค เลดเลิศออกไปนะพยายามตีข้างหลังให้ได้มากที่สุดนะครับมันจะติดคีย์นะครับ ฟิกเกอร์โอ้โหโดนมากอด เอาดิเพื่อน ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย โอเค ผมจะห้อยเจาะก้อนเล็กไว้อันหนึ่งนะครับแล้วก็อ้อขีนะครับ ผมชอบทำอย่างนี้นะ ฟิกเกอร์เรียบร้อย โอ้ยกูโดนใบโอเคโดนเส้นใกล้นะครับเส้นใกล้ก็โอ้โหฟิกเกอร์ตัวนี้ก็ได้มา โอ้ตกโกงโอ้โห ตกโกงอมตะตกโกงไม่ชอบเลย ไอ้เหี้ยผมแบบมันไม่ใช่แหละตกโกงแหละ โอเค ฟาร์มไป ผมแบบต้องฟ้อง GM แล้ว โอเค โอเค เรามาแล้ววีเกอร์ไงไปตาย เฮ้ยวีเกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอเค มาดิครับ เราวีเกอร์อ้าว โอเคได้ อยู่ไหน มาแล้วครับ ตีโอ้โหรอดไหมโอ้โหรอดนะครับโอ้โหโคตรกระโบโตโคตรโปเลย โอเคเอานกนะครับ เมื่อก่อนแพทเมื่อก่อนมันเป็นเต้านะก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ เต้าใหม่แรกๆเลยนะครับ โอเค ก็ อันตี้รีเลือดไปนะครับตัวโกงไงมันก็แบบไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ ผลนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห กูโดนสตันโอ้ย โอ้ถ้าผมไม่โดนสตันนะผมเก็บหมดไปแล้วโอ้โหโป ผมถอว่า ลิงนะครับหนีก่อนนะครับ อะไรของกูวะเนี่ย มาละ มาเด็กครับลิงฟีเกอร์ ลิง อย่าปล่อยมือกูโอ้โห ตัวโกง โกงทุกตัวแล้วไอเวส มาเรามาแอบกันก่อน ผมฟีเกอร์ไงฟีเกอร์ไอเรียบร้อย เจอผมฟีเกอร์ไง ฟีเกอร์ควรฟีเกอร์ควรไงฟีเกอร์ควรอีกทีโอ้โหโอ้โหไม่งั้นเก็บซี่แหละเก็บสามบุญผิด ตัวโกงไงอีตัวไม่มันโกงอ่ะมันแบบมาตะเกินอ่ะเออกูโดนตี กูโดนตีเกือบตายไม่เป็นไรเราฮิวเรามีฮิว โอเค เอาเลสนะครับ เอ้ยเอ้ยหลากูเกินเป่า ผมไม่ชอบเลยทำไมต้องลากันด้วยอ่ะเหี้ย แค่เลสตัวเดียว เอ้ยเพื่อนช่วยกลัวมังกรสิเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอเคเพื่อนมาช่วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เกมนำมากนะครับได้มา10 คิวละ โอเคทุกคน เรามาฟรีเก้โอ้โหทีเดียวตายโคตรแรง เฮ้ยเกือบโดนมึง โอเคเราฟาร์ม ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคทุกคน บนโดมเลยวะ โอเค มา เรียบร้อย ตาย ฟันปั๊บปั๊บ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากกับใจจริงที่ดูจนจบนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ